สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ลงทงลงทาเนาะค่ะบ่ได้ตัดผัก ผักก็ตัดไปแต่เช้าๆแล้วล่ะ
มื้ออื่นออเดอร์15โล
แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะมื้อเช้าเขาก็มาเว้าตัดไปแต่เช้าค่ะ
แม่น
ต่างคนต่างทำมาไปเฮ็ดเวียก มื้อนี้ที่แรกว่าสิไปหาหอยก็เลิกบ่ไปเนาะพี่น้องเพิ่นถามหาหลายโพดค่ะ
สวย นี่สวยในหยังพี่น้อง นี่สวยในเพิ่นเธอนี่ล่ะนี่นี่
เพราะว่าก็ ขายแล้วก็ขายได้สองมือก็หยุดขายได้สองมือก็หยุดเนาะ ไก่ย่างเนาะค่ะ สิขายมือแรงเพราะว่า ลูกค้ามาถามสู่เช้าสู่เช้าพอเดียวไก่ย่างมาทั้งแรกไก่ย่างมาโทรมากับพอง
แม่น กันบ่ย่างกันบ่ย่างหมาก็คัดผ้าเขาคือกันพี่น้อง
กับว่าไล่ยาก แม่แต่คนเลย มากับขายบ้าเขากับบ่กิน
เอาให้เอาสวัสดีครับก่อนเออสวัสดีพี่น้องนี่ท่านได้สวัสดี
เจ้าบ่สวัสดีเนาะ
ข้าแต่เว้าอยู่
แล้วก็จะมีไส้กรอกเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็สิเฮ็ดไส้กรอกขายนำเฮาบ่ได้เฮ็ดดอกเฮาก็รับเพิ่นมานั่นล่ะ
หายใส่กรอก แม่น รับเพิ่นมา
เพิ่นก็มักเนาะของกินเล่นแต่บ้านเฮานี่อุดหนุนดีอยู่ ผักของไส้กรอกเฮาก็เป็นผักเฮาเองก็ดีแน่เนาะมา วันนี้คลิปนี้เนาะค่ะก็ จะมาเปิดของฝากเด้อพี่น้องเนาะเบิ่ง
จาก FC
จาก FC เนาะค่ะ มาดามสหรัฐอเมริกาอีกคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยอ่ะ
ใช้มีด
ลองเบิ่งว่าสิมีหยังแน่ๆเดี๋ยวหาของตัดก่อน
นะ เอา
สมัยใดนี่
สมัยตั้งแต่มาอยู่พุ่นมันคัตเตอร์
ไปเยอะ
แล้วเมืองสิเป็นหลังหยังระวังงูเด้อ
วันนี้วันหยุดนะคะ วันหยุดพักผ่อนน้ำเนี่ยแหละพี่น้องก็เลย หยุดกับบ่ได้หยุดดอก ทำมาหากินเหมือนเดิม
บ่ได้ขายผักก็ขายไก่
งานจากบ่ได้ออกไปหาหอย
บ่ได้ขายไก่ก็ไปหาหอย
พี่น้องหอยกะล่อในเด้อค่ะ
แม่น
มีเวลาว่างเราจะพาไปว้าว
ว้าว
มาดูอะไรนี่เร็ว
ไม่หยังล่ะ อู้ย
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวดูก่อน
รองเท้า
อันนี้ก็คือเสื้อแขนยาวนะคะ เสื้อแขนยาวค่ะ โอ้ยขอบพระคุณมาก ๆ เลย อันนี้ของใคร
ของมิวสิก
มิวสิกแน่นอนว้าวสวยจัง
โอ้สองสี เออสิเอาสีใดเนาะบัดนี้
ใส่หอดป้อหนึ่งบุละเด้อใหญ่ซ้ำนี้ สวยมาก
ตัวนี้อิหยัง
อันนี้คืออะไร
โอ้เสือ
โอ้เสื้อ จอแดน ชุด โอ้สุดนี่เพิ่นมีอยู่แล้ว
เป็นเสือกล้าม
สีเดียวกันเลย แมนจ้ะ ไว้ใส่หน้าร้อนเนาะ ก็อุ้ยมีตั้งหลายตัวแม่เธอสีนี้ก็มี
ดู มีแต่สองสามเลยโอ
สีนี้ก็มีโอ้ หนึ่งสองสามสี่ทำไมมิวสิกคือดวงดีแท้
้ อู้เบอร์เดียวกันเลย
ไปแบบเดียวกันหมด
สิบ่23บ่งวด
5 6 7มันมีอันนี้น้ำใด
โอ้ 33
เออ 2 2 3 2 3 3บอก
แม่น
งวดลงหนึ่งกับมานอยู่เด้พี่น้องน้องบิวซีก็ให้โชค
แม่น
สามตัวเต็มเต็ม972เฮ้ยลอยพูดลอยไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ของคนใหญ่เนาะ ลูกไส้ใหญ่ก็ใส่ได้ อันนี้บาวสุวิทย์ก็ใส่ได้เนาะ
พ่อก็ใส่ดี พ่อก็ใส่ดีคือกัน
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อใหม่เด้อ แล้วก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูสิ เจ้าของเพิ่นเปิดเพิ่นกสิว้าวเนาะแต่เพิ่นกลับไปโรงเรียนค่ะ
แม่นบ่ทันมา
มีแต่เอานี่เป็นเสื้อยืดนะจ๊ะ
ตัวนี้เสื้อโอ้เสื้อผู้บ่าวสองคนมั้งนั่น
เสื้อผู้บ่าวเด้อนี่ รุ่นนี้ข่อยใส่บ่ได้
โอ้เสื้อไผนี่เสื้อมิวสิกบ่
เสื้อผู้บ่าวไม่มิวสิกหรอกมันตัวใหญ่อยู่
เสื้อน้องแซม
แซมใส่ได้แต่แซนด์วิชห
แต่แซนด์วิชใส่บ่ได้
มดสิทธิ์นะคะ
ตัดสิทธิ์ไปคนหนึ่งแล้ว
อันนี้ก็ใส่ได้ตัวใหญ่ค่ะสวยสวยอยู่ น่ารักดี นะคะ มีแต่เสื้อผ้าต้นแบบนี้พี่น้อง
ตอนบ่มี
อ้าววันนี้ถึงคราวแม่บ้าง
โอ
นี้่ว้าว อู้สวยใส่ได้ไง
ใส่ได้บ่
พอดีชอบโล่งๆอย่างนี้แหละมันสวยดี
ชอบลงเลงเนาะ
แมนมันใส่สบาย ปกติก็บ่ค่อยได้ใส่เสื้องามหรอกพี่น้อง
นี่
อ
ทั้งชุดทำงาน
ยู่แต่สุดนี้
ทั้งชุดนอนชุดทำงานอยู่ชุดเดียวกันแม่น
ไปตลาด สวยอยู่หลายตัวอยู่เด้อนี่หมดหลายพันอยู่เด้อนี่
ของอ้ายเด้วะ
บ่มี
ตัวนี้สงสัย
อุ้ยแบ่งกันฉันก็ได้เธอก็ใส่ได้นี่อันนี้ของเธอได้อยู่
เออ
สวยอยู่นะ
อ้าวได้อยู่ตัวหนึ่งนะเขา
เธอได้หรือแซนด์วิชจะเหมาของเธอหมด โอ้สวยอยู่ค่ะพี่น้องได้ตั้งหลายตัวเลย เป็นมูลค่าหลายบาทของเพิ่นอยู่เด้อนี่ อ่ะหมานกันทุกคนในครอบครัวเด้อจ้ะหมดแล้วมีแต่เสื้อผ้านะคะ
หมดยัง
กับรองเท้ามิวสิกขอบพระคุณมากๆเนาะ ขอให้เพิ่น มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีแห้ง เฮ็ดอิหยังกะให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทำมาค้าขึ้นนะคะเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปเด้อจ้ะ บอกเจ้าของนำ
<laughs> งวดหน้าบ่
แม่นะ งวดนี้ก็เบอร์ปังรับต้นปีไปแล้วนะ
<laughs>
อัน โศกดีวังหนึ่งที่น้องบิวซิกบอกกับพี่น้องเงินเดือน4 เดือนพุ่นละค่ะจังสิได้
แม่น
แม่นได้กินฮอด4 เดือนพุ่น
<laughs>
ไป
ไป
เอาสิไปถ่ายช่วงย่างไก่บ่
ก็สิถ่ายเนี่ยจังหน่อยเนาะพี่น้องแม่น
ค่ะเดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งแน่แต่ค่อยสิลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเดี๋ยว
นะ แม่น
จะมาถ่ายให้ดูช่วงตอนที่เราขายเนาะบางส่วนหลังจากที่ไปได้เบิ่งบรรยากาศนี้มาดุด <laughs> ไปพอกันอีกเทื่อนึงตอนย่างไก่ค่ะพี่น้อง
ตอนนี้เขาก็ อยากเมื่อเต้าหนึ่งล่ะลืมถ่ายพี่น้องเมือง
ตอนเรามาซื้อหลายๆผัดหลงฝุ่นวายอันนี้เพิ่นก็สั่งไว้เนาะค่ะ
<laughs> นี่
เพิ่นสั่งไว้อยู่หลายเติบอยู่
ใส่กรอก
สั่งไว้ไปกินข้าวแลงเพิ่น ลูกให้หลานเพิ่น
หมดไปเต้าหนึ่งแล้วพี่น้อง
นี่มันไปรอบนึงแล้วค่ะอันนี้รอบสองกำลังจะสิสุก
แต่ได้
ตัวนั้นก็สิใส่ถุงไปส่งเพิ่นเนาะ
ยินข่าวว่า เขาเหมาจังใหม่มื้อนี้บ่ทันรู้
บ่ทันรู้มีคนมาเหมา
แม่น
ก็รอลุ้น
รอลุ้นจะหมดไหม20 โล
แม่นจ้ะ
เข้ามาแล้ว หลับซ้ายวังหนึ่งนี่
50ไม้
50ใหม่
<laughs>
พ่อบ่ล่ะ
โอ้มีอยู่นั่นเต็มอยู่แต่คนอย่างนี่สิพ่อบ่
อู้ถึงบ่พ่อถึงบ่เต็ม
อืม
ขอบคุณออเดอร์ยามแรง โดนเมาอีกแล้วพี่น้องบ่โดนเมาแต่พักเด้
ปีไก่ก็โดนเนาะ
ปิ้งไก่ก็โดนเมาโดนป่นมื้อนี้ สุกท่านบ่เนาะ
อย่างจะบ่ทัน
บรรยากาศนั่งทาปิ้งไก่
กะ
รอปิ้งไก่สุก
เอาง่ายๆเด้อชีวิต พี่น้องต้นนี้ก็เป็นเต่าสุดท้ายแล้วเด้อค่ะนี่ บ่ได้ครบออเดอร์50ไม้ดอกค่ะแต่ว่าสิเซาก่อนเนาะเพราะว่ามันดึกเพิ่นสิบ่ทากินนั่นน่ะค่ะ
เอาไว้มื้อเช้า
นี่ แม่นตอนนี้ก็ประมาณ 18 นาฬิกาเกือบ1 ทุ่มเนาะค่ะบัดทีนี้มื้ออื่นเช้าก็สิลุกมาย่างต่อเหลืออีกน้อยๆบ่พอ20ไม้ดอกพี่น้อง โอ้มื้อนี้ก็หมานคักอยู่20 โล เกือบเบิดเนาะ ย่างบ่ทันคันย่างทันก็คือสิเบิดเลยล่ะค่ะเอาลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ฝุ่นต้นผู้ทำฝุ่นกระทาให้มันสุกอยู่ เทิงออเดอร์เหมาเทิงออเดอร์กินใส่กอกระย่างบ่ทันเนาะขนาดเฮ็ดสองคน ลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพิ่นได้มาใหม่เพิ่นกำลังเอาปิ้งไก่ป่อนมาเพิ่น สวัสดีค่ะ ป้ากับลุง อุ้ย ลูกค่ะ นี่คุณแม่สวัสดีค่ะ อันนี้แม่สาวกรรณิกาเด้อค่ะ อันนั้นยาหมู่บ้านนี่เก็บหอมนี่ยา ไปลาไปแล้วค่ะ พี่น้องขอบพระคุณหลายๆที่เขามารับชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เทิงไปเก็บหอมขายผัก
แม่นจักว่าสิขายผักจักว่าสิ <laughs> อันใดขายได้ขายหมดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
วงแรงก็ขายไม่มีคนมาซื้อผักอีก นี่อันนี้คือดอกหอมนะคะงามงามงามพี่น้องดอกหอมเฮามื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายซ้ำเพิ่นสั่งอีกแล้ว
นี่ เก็บบ่หมดดอก เหลือ
มื้ออื่นก็สิตัดไปส่งตลาดได้สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะ
หลายอยู่
ตอนประมาณตี 4ถ่ายมืดอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้ว